สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้จะเป็นการมา ทดสอบการทำงานของแผงโซล่าเซลล์ 12 โวลต์ 30 วัตต์นะครับ เราใช้กับปั๊มเล็ก ปั๊ม 12 โวลต์ครับ สูบน้ำใต้ดินสูงประมาณ 6 เมตรครับ ดูซิว่าวันนี้จะเต็มไหม
ผมเอาไดเล็กลงไป แล้วก็สายไฟ วันนี้เอามาทดสอบเฉยๆครับ นี่ครับโซล่าเซลล์ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ สักเท่าไหร่ ประมาณ 18 นิ้ว เนี่ยครับ 18 คูณเท่าไหร่หรือเปล่าทีนี้ เดี๋ยวดูให้ ลืมดูให้ เนี่ยครับ โอ้ ผมพูดผิด 17 นิ้ว 350 มิลลิเมตร 60 ฟุต 630 ฟุต 17 นิ้ว 12 โวลต์ 30 วัตต์ครับ 2.5A ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับน้ำออกตลอด ขอให้มีแสงแดด ถึงออกนิดเดียว อันนี้ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครับนี่ โอ่งตัวนี้ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ในการสูบ มันจะทำงานตลอดครับ ถ้ามีแดด ทีแรกผมทำไปเซ็นเซอร์ก็แล้วกัน เรียกว่าเซ็นเซอร์บ้านนอกก็แล้วกัน คล้ายๆกับว่าอยู่ข้างใต้ดินใช่ไหมครับ เวลามันสูบน้ำน้ำแห้งมันก็จะหยุดทำงาน ไดมันจะหยุดเอง พอในมีน้ำปุ๊บ มันก็จะสูบ ทีนี้มันขัดข้องครับ ผมก็เลยเอาเซ็นเซอร์ออก ต่อตรงเลยครับ ผมนึกว่าน้ำมันไม่เพียงพอนะน้ำใต้ดิน เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งไง แล้วที่อยู่ก็เป็นตีนภูคำเดือยครับ มีแต่หิน แถวนี้มีแต่หินแห้งแล้งหมด แถวนี้เป็นพื้นที่เขต ที่เขตอะไรวะ อ๋อ บ้านคำเดือย ตำบลคำเขื่อนแก้วครับ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญครับ เนี่ยครับเป็นได ไดนี่เป็นไดของ ผมไม่ได้ซื้อนะไดเนี่ย
มันเป็นปั๊มน้ำเล็กๆครับ
ที่มันใส่ลงไปครับ
ปั๊มน้ำฉีดกระจกของรถยนต์รถกระบะครับผม
ผมเอามาจาก
ก็พอใช้นะครับ แรงใช้ได้
เนี่ยสูบได้สบายนะครับนี่ทั้งวันเลย ถึงจะขึ้นไม่แรง เราก็เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปนอนเราไปหาทำอย่างอื่นอย่างนี้มันก็จะสูบทั้งวันเลย ถ้ามีแดดมันก็สูบ เนี่ยครับ แต่ข้อแม้ก็คือโซล่าเซลล์จะต้องแบบ หน้ามันจะต้องเต็มแดดนะครับหมายถึงว่าแดดนี่ต้องเต็ม ถ้ามีอะไรมาบังนิดเดียวนี่ ดับ วงจรทำงานไม่สมบูรณ์เลย ไดก็จะหยุดทำงานครับ เห็นไหมพูดไม่ทันไรแล้วจะล้นแล้ว จะล้นแล้วครับ ครับวันนี้ผมก็เตรียม พอตัวนี้เต็มปุ๊บผมก็จะเตรียมภาชนะอื่นมาลองอีก เป็นภาชนะนั่นนะครับ อยู่รถไถเดินตามครับ ครับนี่ครับไดที่ผมเอามา ปั๊มน้ำอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวจะดึงขึ้นมาดู เดี๋ยวจะดึงขึ้นมาให้ดู ได้ยินไหมครับ มันทำงาน แดดไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ทำงานอยู่ครับแต่ว่า มันขึ้นมาไม่ได้เนื่องจาก มัน ไฟไม่แรง ให้ดู นี่ครับผม ไดเล็ก ไดตัวเล็ก ที่อยู่ในที่ฉีดกระจกครับ เราก็ทำกองให้มันนะครับเวลาจะมาดูด เอาแล้วครับ มันอยากดูดแล้ว เราจะปล่อยลงไปให้มันดูด แดดมาแล้วครับ เพื่อให้เป็นการไม่เสียพลังงานไปเปล่าๆเราจะสูบทั้งวัน ถ้าเงียบปุ๊บถึงน้ำปั๊บ นี่ครับน้ำล้น นี่น้ำทำไมไม่ขึ้นมาครับ โอ้โหมัน spark ไม่ติด ขึ้นมาแล้วครับหนักๆมาแล้ว ออกมาแล้ว ก็ได้เท่านี้แหละครับไดมันเล็ก พอดีน้ำใต้ดินมันก็ไม่มากเนอะ เราก็เลยให้มันสัมพันธ์กัน สัมพันธ์กับน้ำ ขึ้นมาประมาณนี้ก็ ถือว่าโอเคครับ แต่ก่อนนะใช้แบบนี้ครับแบบโยก หนักมากโยกขึ้นมาแต่ละทีนี่โอ้หมดแรง เนี่ยแบบโยกครับแบบเก่าว่าจะยกเลิกแล้ว
เตรียมถังบรรจุตัวที่2ไปเลยครับถังสีน้ำเงินนะครับ200
เหนื่อย
ลิตร ว่ามันจะเต็มหรือเปล่าวันนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป
นี่ครับผม หลังจากเต็มแล้วใช่ไหมครับโอ่งที่เรียกว่าคนอื่นเขาเรียกตุ่ม ผมบ้านผมเรียกโอ่ง เราก็จะสูบใส่ตัวนั้น ทีนี้ถังตัวนี้มันสูงไง สายมันไม่ถึงใช่ไหมสายนะผมเอามาสั้นเกินไป ทีแรกผมกะว่าพอดีนะ แต่พอยัดลงไปปุ๊บเท่านั้นละ จมหวบลงไปแล้วครับเนี่ย เราก็จะถ่ายมาใส่นี่เข้ามาเก็บนี่ เก็บใส่ถัง200 ลิตร เพื่อจะมีน้ำใช้ นานๆเยอะๆหน่อย นะครับ ถ้าเกิดว่า มีคนถามว่าทำไมไม่ใช้โซล่าเซลล์ใหญ่กว่านี้ ก็ถ้าเกิดว่า ใช้โซล่าเซลล์ใหญ่ใช่ไหมครับ แต่นี่ ใช้โซล่าเซลล์ใหญ่ใช้ปั๊มใหญ่อย่างนี้สูบปุ๊บ น้ำมันไม่สมดุล น้ำใต้ดินมันออกช้า เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเนาะ มันก็เลยมันจะขาดความสมดุลไงผมก็เลยใช้ปั๊มเล็ก พูดง่ายๆคือ ทุนยังไม่พอครับ ทุนมีแค่นี้ เลยใช้แค่นี้ไปก่อน เห็นไหมครับ ตัวนั้นก็สูบมาใส่นั่นตัวนี้ก็ถ่ายมาไว้นี่ พอระดับน้ำเท่ากันเมื่อไหร่มันก็จะ หยุดครับทรายตัวนี้มันก็จะหยุด แต่ตัวนั้นยังสูบต่อถ้ามีแดด นี่ครับผม แถวนี้ก็ เป็นไฮ่เป็นสวนนะครับเด้อนี่ ไม่มีไฟฟ้าแถวนี้ไม่มีไฟฟ้า อันนี้คอกหมู ทุ่ง ไหนาครับนี่ วันนี้เอามาทดสอบเลยครับนี่ เอามาวันแรก แผงโซลาร์เซลล์ มีคนอยากได้ก็ Lazada ครับ เนี่ยซื้อมาจาก Lazada นะนี่ ส่งมาประมาณ 3 วัน เขาก็ห่อมาดีนะครับนี่ ใส่มาอย่างดีเลยกันกระแทก 2 ชั้น กันกระแทกมาให้ ไม่เชื่อแถวนี้ไม่มีไฟฟ้าครับ เนี่ยเห็นไหม พอแดดไม่มีปุ๊บ ปั๊มน้ำก็หยุดทำงาน แต่ แดดประมาณนี้ครับแดดแบบสลัวสลัวเนาะ ไม่แดดเข้ม เท่านี้ก็มีพลังงานนะครับแต่ว่า มันไม่สามารถ ปั๊มขึ้นมาได้แต่ว่า มันดันอยู่มันหมุนอยู่ แต่มันไม่แรงอะครับ ไดมันสู้ขึ้นมาไม่ได้ พอมันมาสู้กับ ไอ เขาเรียกอะไรวะ โอ้แรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วง ใช่แรงโน้มถ่วงของน้ำ ปะทะกับแรงดันอย่างนี้ แรงดันต้องมากกว่าแรงโน้มถ่วง ก็คล้ายๆกับ เอาน้ำไว้ที่สูงครับน้ำมันก็จะวิ่งลงมาใช่ไหม อันนี้ก็น้ำขึ้นมา ถ้าไดแรงกว่ามันก็จะขึ้นมา แต่ถ้าไดไม่แรงก็ เจอแรงโน้มถ่วงของน้ำก็ถอย อ๋อนี่ครับแนะนำ สายนี้ไม่ควรจะจุ่มนะนี่ครับ ไม่ควรจะจุ่มน้ำ เนื่องจากถ้าเกิดว่าไม่มีแดดใช่ไหม ทีนี้ไดมันก็จะหยุดทำงานหรือว่าพลังงานมันไม่เข้มไม่แรง ทีนี้น้ำมันจะไหลคืนเลยนะครับถ้าจุ่มอ่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้มันโดด ลงมาอย่างนี้ ครับ ก็มารีวิวแค่นี้แหละครับตัวนี้ก็ถ่ายต่อครับ มันยังวิ่งมาใส่กันน้ำ ลดการ เมื่อย จากการขนน้ำเนาะ จากการตักน้ำ เราใช้สายยางเป็นตัวถ่าย วันนี้มาดูครับว่ามันจะเต็มหรือเปล่า สองอันนี้ ด้วยไดตัวเล็ก12 โวลต์ ครับผมสวัสดีครับ นี่ครับน้ำที่สูบขึ้นมาจากใต้ดิน มันใสพอน่ากินไหม ใสประมาณนี้ครับ ก็ไม่ขุ่นมากนะครับ ถ้าเอาไปผ่านเครื่องกรองหน่อย เอาพวกตะกอนหรือว่าสารอะไรต่างๆออกก็กินได้นะครับนี่ น้ำจะรสชาติดีกว่า น้ำก๊อกเราเนาะ ก๊อกที่ผ่านเครื่องกรอง รสชาติห่วยมาก นี่ครับผมน้ำใสประมาณนี้ กลิ่นจะออกแบบ เปรี้ยวๆหน่อยนะ เหมือนมีน้ำใต้ดินไง มันก็จะออกเปรี้ยวๆ สมัยก่อนเรากินน้ำใต้ดินไง เราขุดกินเลย เขาเรียกว่าน้ำซาง น้ำซาง น้ำซาง เดี๋ยวเราจะขุด ครับ ใส่ประมาณนี้ ครับโปรดติดตามต่อไป ว่ามันจะเต็มหรือเปล่า ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อ 11:35 น.ครับ ดูต่อไปครับ ว่ามันจะเต็มหรือเปล่า ทั้งคู่ ครับผม แล้วก็ผ่านมาสัก ประมาณแล้วเนาะ ประมาณหนึ่งแล้ว เท่าไหร่แล้ว เที่ยง 48 ตอนนี้ระดับน้ำขึ้นมาที่สองเปาะแล้ว นั่นแหละครับ ผมจะรายงาน ผมจะถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆนะ น้ำระดับ2เปาะก็จะเทียบเท่ากับตัวนั้นแล้ว มาดูนะครับว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ สรุปว่ามันจะเต็ม ครับผมแล้วก็ผ่านมาเป็นเวลา 12:59 น.ครับ เกือบจะเต็ม2เปาะแล้วครับ แต่แดด ไม่มีครับ เมฆบัง พอต้องการแดดมันหนีครับผม มันหนีผม มันหนีเลยแดดนะ มันหนีผมอย่างนี้ใช่ไหม คราวหน้าผมขุดมันผมจะเอามันไปด้วย แบะไปด้วยเลย มันชอบหนี นี่นะครับ หยุดหยุดดับดับหยุดหยุดดับดับนะ พอแดดมามันก็ปั๊ม พอแดดไม่มีมันก็หยุด แต่ว่าผมว่ามันทำงานอยู่นะ แต่ว่ามันทำงานรอบต่ำอยู่ มันสู้แรง โน้มถ่วง ไม่ได้ มันก็เลยขึ้นมาไม่ได้ นี่ขนาดหยุดหยุดดับดับนะนี่ ใกล้จะเต็มแล้วน้ำ
ครับผม มันก็ผ่านเวลามาประมาณ
ครับโปรดติดตามตอนต่อไป
บ่ายโมง ครึ่งกว่าๆครับ น้ำก็จะเริ่มเต็มแล้วนะ จะเริ่มสมดุลกันแล้ว กับตุ่มหรือว่าโอ่งก็จะสมดุลกันแล้ว มันก็จะ เต็มแล้วไม่มีที่ใส่แล้วครับ